ไม่มีใครที่เล่นพระ แล้วไม่รู้จักเฮียแคล้วหรือเฮียเหลาสวนมะลินะครับเพราะเฮียเหลาเนี่ย ต้องบอกว่า เป็นคนที่ทำให้พระสมเด็จเนี่ยดังที่สุดในประเทศไทย ย้อนกลับไปเมื่อตอนเด็กๆ เป็นข่าวใหญ่โตเลยข่าวตั้งแต่สมัยช่วงที่ผม ยังไม่ได้เข้าวงการนะตั้งแต่เด็กๆเลยผมได้ยินข่าวเฮียแคล้วหรือเฮียเหลาสวนมะลิเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆนะสมัยก่อนเนี่ยเคยได้ยินไหมว่าเขาอมพระแล้วยิง ไม่เข้าใช้อากาอาวุธสงครามเลยนะยิงแบบ เอาว่าพุนทั้งรถเลย ไม่เป็นไรพูดแล้วผมยังขนลุกแล้วผมยังขนลุกเลยนี่พูด แล้วตอนนั้นนะเป็นข่าวทึกคุกโคมมากตอนเนื้อตัวเฮียแคล้วนะถูกลูกอาวุธสงครามเนี่ยยิงจ้ำเต็มตัวเลยพาดหัวหนังสือพิมพ์ใหญ่ลงไทยรัฐลงทุกฉบับตีพิมพ์คือตอนนั้นเนี่ยเขาพูดตรงๆคนขับไม่รอดหรือว่าเฮียแคล้วก็ไม่รอดแต่ถามว่าแล้วอ้าวแล้วอย่างนี้สมเด็จเนี่ย ทำไมถึงเล่นFC ทุกท่านดูเด็อาวุธสงครามเนี่ยแม่งยิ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 งอ่ะ ไม่เข้าสักนัดเลย แล้วก็คนก็ขึ้นไปยิงบนรถอ่ะเหมือนในหนังเลยแบบเขาเรียกสมัยเขาเรียกเจ้าพ่อนครบาล ประวัติเนี่ยท่านลองไปหาตามอินเทอร์เน็ตตามข้อมูลเนี่ยมีหมดเลย สมเด็จน่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับน่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็ตามประวัติที่เล่ามาเนี่ย น่าจะอมไว้ที่ปากแล้วก็ถูกอาวุธสงครามเนี่ยเขาเรียกว่า บุกยิงถึงรถนะครับคนขับก็ไม่รอดเฮียแคล้วก็ไม่รอดแต่ว่าที่ทำให้มีชื่อเสียงคือ ตรอยจ้ำเต็มตัวที่เกิดจากอาวุธสงครามเนี่ยยิงไม่เข้า แล้วก็ ผมว่าน่าจะเป็นพุทธคุณของสมเด็จโตนะครับตอนนั้นท่านอมสมเด็จโตไว้องค์เดียวเลยว่าที่ผมมาเล่าเนี่ยคืออยากให้คนศึกษาเรื่องเกี่ยวกับประวัตินะครับบางหลวงพ่อมี พุทธคุณมีประวัติเรื่องเล่าเรื่องราวบางเรื่องราวอาจจะเป็นตำนานบางตำนานอาจจะเป็นเรื่องจริงที่ออกข่าวแล้วก็ท่านเห็น โดยที่ ข่าวออก เห็นชัดเจนยิงไม่เข้ามีตามข่าวให้เยอะที่สุดเต็มไปหมดเลย แล้ว ผมเชื่อนะครับขอให้ท่านศรัทธาในสิ่งที่ท่าน เคารพรักหรือว่าพระเครื่องที่ท่านศรัทธานะผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์ก็จะเกิดกับท่านทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับ ส่งรูปพระเช็คพระ @tomekts นะครับ24 ชั่วโมงนะครับพระหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลัก10 ล้านหลักร้อยล้าน ต้อมนครสวรรค์ยินดีรับเช่าถึงบ้านนะครับส่งรูปมาได้เลย24 ชั่วโมงนะครับ